กระผมอดิศรเพียงเกษครับ เมื่อวานนี้ 31 มีนาคม 2566 แม่ผมไปปราศัยร่วมกับพรรคเพื่อไทยทัพหลวง หน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา แม่ แปดริ้วฉะเชิงเทราแทบแตกครับ คนมืดฟ้ามัวดิน ตั้งแต่ผม ร่วมกิจกรรมในทางการเมืองไปปราศัยที่แปดริ้วมาทุกๆครั้งที่มีการเลือกตั้ง ไม่มีครั้งใด ที่คนจะมาแบบมืดฟ้ามัวดินเหมือนครั้งนี้ครับ อะไรเกิดขึ้นที่แปดริ้ว พรรคเพื่อไทยเชิญชวนพี่น้อง ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราทั้ง4เขต 11 อำเภอครับมาร่วมฟังคำปราศัยเป็นครั้งแรกที่คนแปดริ้วมาอย่างแน่นขนาดอย่างนี้ นั่นคือสัญญาณบอกว่าประเทศไทยต้องการเปลี่ยนรัฐบาลชุดสืบทอดอำนาจชุดรัฐประหารออกไป เอาพรรคเพื่อไทย แลนสไลด์ทั้งแผ่นดินทั้งแปดริ้วครับ ปรากฏการณ์ทางการเมืองลักษณะที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราแปดริ้วนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ ปรากฏการณ์ที่แต่ละคนแต่ละฝ่ายอยู่คนละพรรคกันมาอยู่ในอดีต หันหน้ามาจับมือกันครับภาพที่คุณจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีและคุณสุชาติตันเจริญอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งจับมือกันชูมือกันอยู่ที่เวทีแปดริ้วเป็นภาพที่น่าชื่นอกชื่นใจกับพี่น้องประชาชน เสี่ยเนานะครับเสี่ยเนาก็มาร่วมด้วยทั้งหมดมาร่วมจับไม้จับมือกันสู้ ร่วมกันในนามของพรรคเพื่อไทยแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินคิดใหญ่ทำเป็น เพื่อไทยทุกคนครับ เป็นความรู้สึกของกระผมในฐานะที่เป็นลูกนักการเมืองพ่อชื่อทองปักเพียงเกตอดีตสสขอนแก่นคุณจาตุรนต์ฉายแสงก็มีคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ครับคุณพ่ออนันต์ฉายแสงเป็นเพื่อนกับกันกับคุณพ่อทองปักเพียงเกตจับไม้จับมือกันอย่างนี้มันมีความสุขครับผมคิดว่าพรรค เพื่อไทยคราวนี้เชิญชวนคนแปดริ้วยกทั้งจังหวัดแน่นอนผมไปที่เขตตะวันออกนะครับไปที่จังหวัดชลบุรีโอ้โหนี่ก็ล้นไม่รู้จะล้นยังไงพูดจบแล้วก็ยังไม่หนีไปไหนไปที่ระยองตั้งแต่ตั้งระยองมานะครับไม่เคยมีใครมาฟังคำปราศัยทางการเมืองมากเท่ากับพรรคเพื่อไทยไปพบคนระยองนี่แหละครับแลนสไลด์เกิดขึ้นขอแสดงความยินดีและขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราชาวชลบุรีและชาวจังหวัดระยองและทุกๆจังหวัดที่ดูคลิป วันนี้อยู่นะครับที่ดูคลิปวันนี้อยู่ขอให้ทุกท่านจับไม้จับมือกันแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินครับแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินกำจัดระบอบประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป